เกี่ยบอกกับเจ้าของว่าอย่าใช้เงินเกินห้าร้อยบาทนะคะ ก็ได้ โอ้ยสมพอมันมีกลิ่น ข้าวเหนียวมะม่วงของอาย อันนี้สามสิบบาท เปิดมาเลย ได้ใช้เงินเกิน ห้าร้อยบอกเจ้าของ แต่ก็เกินมานิดนึง อันนี้สามสิบบาท อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ร้อยห้าสิบบาท อายก็บ่เคยซื้อกินจักเทื่อดอกไอ้ว่ามันแพงโลละร้อยห้าสิบ อือหือ ผม อยากกินองุ่นใส่มัดคัดพร้อมอยากกินอันนี้พร้อมจากกินอย่าง ก็ ไอกินขนมจีนไปห้าสิบบาทเนาะก็ห้าร้อยนิดๆพร้อมกับค่าเดินทางเนาะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนกิน ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะอันนี้ อันนี้โลละร้อยนะคะซื้อมาครึ่งโล มันเป็นสี อะไรอย่างฮะสีชมพูข้างใน พากินอีกแล้วเมื่อกี้กินขนมจีนมันก็บ่อยู่ท้องเนาะ ก็เลยมากิน ปลาแซลมอนพากินอีกแล้วขนาดนั้นเนาะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อายแล้วงงกับหลายคน มาต่อว่าให้อายแห้ง แปลกเนาะ อายก็อยู่ในชีวิตของอายนะบางเทื่ออายอยากถามว่า อายไปเห็นอย่างให้เขาอยากตั้งคำถามมานะไปทำอะไรให้เขาเนาะอย่างประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปหาแนวใส่ก่อนเด้อ ใส่จ้า นักท่องเที่ยวหลายหลาย ต่างชาตินะแม่บ่แม่นนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นคนมาอยู่นี่ก็ได้ อยู่ตลาดนี่นะมากินแบบง่ายๆได้จ้ะเด้อ ขอโทษคนที่อาจสิ บ่เจริญหูเจริญตาคนบอกว่าอยู่กรุงเทพก็ไม่เห็นพาไปนั่นไปนี่ พาไปมันก็เฮ็ดคลิปยากอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้ก็ ช่วงคู่มือเนี่ยไอ้บ่รู้ว่าเฮ็ดอีหยังให้ไผแบบบางคนแบบต่อว่าไอ้เยอะเลยนะ นี่เดี๋ยวมาว่าเองเนี่ย สร้างชีวิต เมื่อย เมื่อยกับแต่ละคนแต่ละอันนี้ บางเถื่อไอ้ก็ท้อแท้นะคะทั้งทางที่บางเถื่อไอ้บ่ได้เห็นอย่างผิดนะ มาต่อว่าให้ไอ้แบบไอ้งงง ไอ้ก็เป็นคนเด้อ ไอ้ก็เป็นคนเด้อจ้าอยากว่าอย่างก็ คิดฮอดใจเขาใจเราแน่เนาะอันนี้ซื้อมาร้อยบาทตอนละสิบบาทแถมหนึ่งกินหมดไหมไม่หมดหรอกพรุ่งนี้ก็จะย้ายห้องแล้วนะถามว่าได้ห้องหรือยังยัง ยังไม่ได้จองเลยนะยังไม่ดูกินก่อนค่อยทำ อืม ขึ้นหัวดังดี แรกๆซื้อองุ่นอยากกินใส่มัดคัด พอไปซื้ออีหลีไปซื้อตัวนี้ มันปัดเหมือนมันแก่แล้วพี่น้อง อืม อือหือ ตั้งแต่กินวาซาบิมาอันนี้เตะดังมากเลย อันนี้เป็นปลาหมึก เข้า ก็พอกินอยู่นะ บ่ถือว่าแพง วาซาบิเตะดังขนาดนี้ อือหือ ปกติจะใส่แค่สอง สองซองอย่างเงี้ยบ่เตะดังปานนี้ รอบนี้คือเตะดังแฮงขนาด ตาย มาเด้อมากินนับอาย กินไปเว้าเพื่อนไปงงกับคน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งว่าให้กัน เพราะว่าอายก็ไม่รู้ว่าอายทำอะไรผิด มาจบให้ฟัง นินทา กาเล สั่ง ก็อยู่ในส่วนที่สั่ง อายบ่รังควานเจ้า เจ้าอย่ามารังควานอาย ต่างคนต่างอยู่นะ ไม่ได้เอ่ยชื่อไปด้วยจ้ะ แค่งงว่า อายไปเห็นอย่างให้เขา คือเม่นคือนั่นนี่อายแท้นั่นเนี่ย มาแล้วจมเลยมัน มันอยู่ในหัวสมอง ไม่อยากจม อืม ตลาดบางจากนะคะ พรุ่งนี้ก็อยู่มีอยู่ ตลาดท่าเรือ ตรงที่เอ่ยเราบอกอายนะ ตลาดผู้ตรงนี้ ของกินเยอะนะแต่อายไปเบิ่งเกิบไปเบิ่ง กระเป๋า แต่โดยส่วนมากเสื้อผ้ามันจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง มือหนึ่งไม่มีนะ มีอยู่แต่ไม่เยอะ ครับ น้อยๆได้ไปเดินออกไปเล่น ออกกำลังกาย เบิ่งผู้ขอบผู้คน มีแต่แนวอ้วนๆเดี๋ยวจะกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะเนี่ย พอละ อืม เดี๋ยวกินเอาเด้อ ข้าวสองคำพอกิน ไอใช้วาซาบิแหละโอ้ย วายพอ กินบ่ได้เลยไหม มาใส่ตัวนี้ ข้าวมันบ่ค่อย work สักเท่าไหร่ กินยากอยู่ได้ละ มักติ พอแซ่บละ ไปล้างให้เพิ่น โอ้ตาย ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูน มูนอะไร มูนด้วย อันนี้ อันนี้แห่งโตอ้วนกินไปพักผ่อนพรุ่งนี้เดินทางออกจากตรงนี้ ไอ้กิน อันนี้นะเมื่อกี้เนี่ย องุ่นลององุ่นดำเลย อันนี้ดูว่ามันจะอร่อยมากไหม ไอ้จมให้คนทุกคนไอ้มาจมให้คนอีหลีนี่แหละ บางทีไอ้งงอะนะว่าไอ้ตั้งคำถามอะ ถามว่าไอ้ผิดอีหยังสามารถเลยไอ้อยากตั้งคำถามว่าไอ้ผิดอะไรนะ ถึงว่าให้กันขนาดนี้ หวานหลายเลยนะหวานหวานแต่มันบ่ข้นติอีกเหรอ กินให้มันหมดได้ รักกันไว้เถิด เราเกิดรวมแดนไทย เนาะ ไม่กินไหลแล้วนะ มืดเพราะ จองโรงแรมกันไปเนี่ย จิ้มพอ อิ่ม มีคอมเมนต์อยู่นะพะว่าถามว่า อะไรนะ เว้าบ่ม่วนเป็นอย่าบอกแบบนี้นะโอ้อายนี่แหละ เว้าบ่ม่วนเป็น เว้าได้หมดหั้นนะ ไผดีกับเฮาเฮาดีหมดแต่บางเทื่อนี่คืออายบ่รู้ว่าอายไปเฮ็ดหยังให้เขาเขาถึงมาว่ามาหยังอายปานนี้นะอายก็น้อยใจในส่วนตัวนั้นอืม อืม ถ้าเป็นไปได้อายก็อยากให้ต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคนต่างอยู่ไปเนาะเข้าใจอายนะอายก็บ่อยากมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ดอกทุกคนจ้ะมันบ่ได้เจริญหูเจริญตามันบ่ได้แบบน่าฟังอะนะ อืมขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายมากินองุ่น แม่มด ใช่ไหม อันนี้โลละร้อยห้าสิบบาทนะซื้อมาหนึ่งโลแบ่งกินทีละหน่อย ออกเปรี้ยวนะคะ อืม แรกๆว่าจะกินองุ่นไซส์มัดคัด เห็นองุ่นอันนี้เปลี่ยนใจ อร่อยคนละแบบแต่ชอบองุ่นอันนั้นมันเป็นเจลลี่อร่อยดี